ในทุกชีวิตไม่มีใครหนีพ้นจากวันที่ไม่ดีไปได้ บางครั้งเราล้มเหลว บางครั้งเราถูกทำร้าย และก็บ่อยครั้งที่เราต้องเผชิญกับความคิดแย่ๆในหัวที่ดังไม่หยุด มันเหมือนกับเสียงที่คอยบอกเราว่า เธอทำไม่ได้หรอก หรือว่าทุกอย่างมันจบลงแล้ว แต่ว่าในความเป็นจริงนะครับ เรื่องร้ายๆ มันไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อทำลายเรา แต่ว่ามันถูกส่งมาเพื่อทดสอบและสอนให้เราเติบโต มันก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ที่รวน เราจะต้องกดปุ่ม Restart หัวใจเราก็เช่นเดียวกันครับ เมื่อเราเจอสิ่งไม่ดี เราก็มีสิทธิ์เริ่มใหม่ทุกครั้ง และทุกการเริ่มใหม่จะพาเราแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธี Restart ชีวิต ด้วยพลังจากปรัชญาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพุทธ เซน สโตอิก ขงจื้อ และรวมถึงแนวคิดสมัยใหม่อย่าง gratitude เพื่อที่จะบอกกับคุณว่า ไม่ว่าชีวิตมันจะพังแค่ไหน คุณก็มีสิทธิ์กดปุ่ม Restart แล้วลุกขึ้นมาอีกครั้งอย่างสง่างาม ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มต้นกันได้เลยครับ บทที่หนึ่ง หยุดแล้วหายใจ เวลาที่ชีวิตเจอสิ่งไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เจ็บปวด คำพูดที่ทำร้ายจิตใจ หรือแม้แต่ความคิดแย่ๆในหัวที่รุมเร้าไม่หยุด สิ่งแรกที่คนส่วนใหญ่มักจะทำ นั่นก็คือรีบตอบสนองในทันที เรามักจะหัวร้อน เรามักจะตอบโต้กลับ เรามักจะดิ่งลึกไปกับความเศร้า แต่ว่าผลลัพธ์ก็คือ ยิ่งดิ้นก็ยิ่งจมครับ ยิ่งเราตอบสนองด้วยอารมณ์ เราก็ยิ่งเสียใจทีหลัง พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า สติคือทางแห่งความไม่ตาย การมีสตินั้นสามารถเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการหยุดหายใจลึกๆ ลองสูดลมหายใจเข้าช้าๆ ปล่อยลมหายใจออกยาวๆ ลองทำซ้ำสัก สองถึงสาม ครั้งนะครับ แล้วคุณจะสัมผัสได้ว่าใจของคุณนั้นเริ่มสงบลง นี่ไม่ใช่แค่การหายใจเท่านั้น แต่ว่ามันคือการสร้างพื้นที่ว่างระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่เราตอบสนอง พื้นที่ว่างเล็กๆนี้แหละครับ ที่จะเปลี่ยนความวุ่นวายให้กลายเป็นความชัดเจน จงลองมองจิตใจเหมือนแก้วน้ำใส เมื่อถูกเขย่าอย่างแรง น้ำก็จะขุ่นและเต็มไปด้วยตะกอน แต่ถ้าเราหยุดไม่แตะต้อง ปล่อยให้น้ำอยู่นิ่ง ความขุ่นก็จะตกตะกอน เหลือเพียงความใสสะอาดอีกครั้ง ใจของเราก็เช่นเดียวกันครับ เมื่อหยุดและหายใจด้วยสติ ความโกรธ ความกลัว และรวมถึงความกังวลต่างๆ มันจะค่อยๆจางหายไป แล้วเราจะมองเห็นหนทางที่ชัดเจนกว่าเดิม ดังนั้นนะครับ เวลาที่คุณเจอเรื่องไม่ดี อย่าเพิ่งรีบโต้ตอบ อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจ เพียงแค่หยุดแล้วหายใจลึกๆ นี่คือการกดปุ่ม Restart อย่างแท้จริง เพราะว่าความสงบมันคือพลังเริ่มต้นของทุกการเปลี่ยนแปลง และหัวใจที่สงบเท่านั้นที่จะพาคุณก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง บทที่สอง ยอมรับความจริง หลายๆ ครั้งที่เราติดอยู่กับความเจ็บปวด ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันร้ายแรงเกินไป แต่เป็นเพราะเรานั้นยังไม่ยอมรับว่ามันได้เกิดขึ้นแล้ว เรามักจะถามตัวเองว่า ทำไมต้องเป็นเรา ทำไมชีวิตถึงไม่ยุติธรรม แต่คำถามอะไรแบบนี้นะครับ มันไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหาอะไรเลย แต่มันยิ่งกลับทำให้ใจของเรานั้นติดอยู่กับความโกรธและความเสียใจมากขึ้น นักปราชญ์สโตอิกอย่างมาคัส ออเรเลียสเคยกล่าวไว้ว่า คุณมีอำนาจเหนือความคิดและการกระทำของตัวเอง แต่คุณไม่มีอำนาจเหนือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายนอก คำสอนนี้คือหัวใจของการยอมรับ เพราะว่าความจริงแล้ว เราไม่อาจควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา แต่เราควบคุมได้ว่า เราจะมองมันอย่างไร และจะตอบสนองต่อมันแบบไหน การยอมรับนั้นไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการยืนหยัดอยู่บนความจริง แล้วก็บอกกับตัวเองว่า ใช่ มันเกิดขึ้นแล้ว และฉันเลือกจะเดินต่อไปอย่างไร เมื่อเรายอมรับนะครับ ความโกรธจะค่อยๆคคลาย ความเศร้าจะเริ่มเบาบาง แล้วเราจะพบอิสระที่แท้จริงในหัวใจของเรา ลองจินตนาการถึงก้อนหินที่ขวางอยู่กลางลำธาร ถ้าเราเอาแต่ผลัก มันก็จะไม่ขยับ แต่ถ้าเรายอมรับว่า หินมันอยู่ตรงนั้น เราก็เลือกได้ว่าเราจะเดินอ้อมหรือหาทางใหม่ นั่นแหละครับคือพลังแห่งการยอมรับ มันไม่เปลี่ยนเหตุการณ์ แต่ว่ามันเปลี่ยนเส้นทางในใจของเรา ดังนั้นนะครับ เมื่อคุณเจอเรื่องไม่ดี อย่าหลบ อย่าปฏิเสธ แต่ให้ยอมรับว่ามันคือความจริงของตอนนี้ แล้วหลังจากนั้น คุณค่อยเลือกเส้นทางที่จะก้าวต่อไป นี่แหละครับ คือปุ่ม Restart ที่สอง การยอมรับคือประตูสู่การปลดปล่อย และทำให้หัวใจพร้อมที่จะเดินต่อ โดยไม่ถูกพันธนาการจากสิ่งที่ควบคุมไม่ได้อีกต่อไป บทที่สาม มองหามุมดีในเรื่องร้าย ในทุกเรื่องร้ายมักจะซ่อนเมล็ดพันธุ์ของบทเรียนเอาไว้เสมอ เพียงแต่เวลาที่เราเจ็บปวด เรามักจะมองไม่เห็นมัน เราจะมัวแต่ถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน แทนที่จะถามว่าเรื่องนี้กำลังสอนอะไรให้กับฉัน ในเรื่องนี้นะครับ ปรัชญาเซนสอนเราผ่านภาพเปรียบเทียบง่ายๆ ดอกบัวงดงามที่สุดเกิดจากโคลนตม ถ้าไม่มีโคลนตมก็ไม่มีดอกบัวที่เบ่งบาน เรื่องร้ายที่คุณเจอในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน มันอาจจะเป็นโคลนตมที่ทำให้คุณผลิบานในวันพรุ่งนี้ก็ได้ ลองมองให้ลึกลงไปในเหตุการณ์นะครับ ความผิดพลาดมันจะทำให้เราเรียนรู้ที่จะระวัง การสูญเสียทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เหลืออยู่ ความทุกข์ทำให้เราเข้าใจหัวใจของผู้อื่น นี่คือของขวัญที่ซ่อนอยู่ในเรื่องร้ายครับ แต่เราจะเห็นได้ก็ต่อเมื่อใจของเรานั้นสงบพอที่จะมองเห็นมัน ลองนึกถึงท้องฟ้าในวันที่มืดครึ้มนะครับ ถึงแม้ว่าท้องฟ้าจะเต็มไปด้วยเมฆฝน แต่บนฟ้านั้นยังคงมีดวงอาทิตย์ เพียงแต่สายตาของเรายังไม่เห็นในตอนนี้ เรื่องร้ายก็เช่นเดียวกัน บางครั้งมันเป็นเพียงเมฆฝนชั่วคราว และเมื่อมันผ่านไป เราจะได้เห็นความสว่างที่ซ่อนอยู่เสมอ ดังนั้น เวลาที่คุณเจอเรื่องแย่ๆ อย่ามองมันเป็นหายนะ แต่มองมันเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ เพราะทุกความเจ็บปวดคือบทเรียน และทุกปัญหาคือการฝึกใจให้แข็งแรงขึ้น นี่แหละครับ คือปุ่ม Restart ที่สาม การมองหามุมดีในเรื่องร้าย เพราะว่าเมื่อมุมมองเปลี่ยน ชีวิตก็จะเปลี่ยนตาม บทที่สี่ เปลี่ยนความคิดเป็นการกระทำ หลายคนเมื่อเจอเรื่องไม่ดี พวกเขาเหล่านั้นมักจะจมอยู่กับความคิดที่วนซ้ำไปซ้ำมา ใจของเรามักจะพูดไม่หยุดว่า ทำไมฉันช่างโชคร้าย ทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน แต่ไม่เคยถามเลยว่า แล้วฉันทำอะไรได้บ้างในเวลานี้ คงจื้อเคยกล่าวไว้ว่า การรู้ไม่สำคัญเท่ากับการลงมือทำ เพราะต่อให้คุณมีความรู้มากมาย แต่ถ้าไม่ก้าวลงไปบนเส้นทางจริง ความรู้นั้นก็เป็นเพียงแค่ตัวหนังสือเท่านั้น การกระทำคือยารักษาความทุกข์ที่ดีที่สุดครับ เมื่อคุณลงมือทำ ถึงแม้ว่าการทำของคุณนั้นจะเป็นเพียงก้าวเล็กๆก็ตาม ความรู้สึกหมดหวังจะถูกแทนที่ด้วยความหวัง ความกลัวจะถูกแทนที่ด้วยความมั่นใจ และสิ่งที่เคยเป็นภูเขาลูกใหญ่ในหัวของคุณนั้น มันจะกลายมาเป็นก้อนหินเล็กๆที่คุณเดินข้ามได้ ลองนึกถึงการออกเดินทางในความมืด ไฟฉายอาจจะส่องให้เห็นเพียงไม่กี่ก้าวข้างหน้า แต่ถ้าหากคุณนั้นก้าวไปทีละก้าว เส้นทางนั้นมันจะค่อยๆเปิดให้เห็นชัดเจนขึ้น นี่แหละครับ พลังของการลงมือทำ ซึ่งมันไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตของคุณเท่านั้น แต่ว่ามันสามารถเปลี่ยนใจเราให้เข้มแข็งขึ้นได้อีกด้วย ดังนั้นนะครับ เวลาที่คุณเจอสิ่งไม่ดี อย่ามัวแต่คิดอยู่ในหัว จงเปลี่ยนความคิดให้เป็นการกระทำ เพราะทุกก้าวที่เดินคือการกดปุ่ม Restart และยังเป็นเครื่องมือยืนยันด้วยว่า คุณไม่ได้ยอมแพ้ แต่คุณกำลังเดินหน้าต่อไป มาต่อกันที่บทที่ห้าครับ บทที่ห้า ขอบคุณในสิ่งที่ยังมี ในวันที่ทุกอย่างดูมืดมน สิ่งที่เรามักจะลืมทำมากที่สุดก็คือ การมองเห็นสิ่งดีๆที่ยังเหลืออยู่ในชีวิต เรามัวแต่โฟกัสกับสิ่งที่หายไป สิ่งที่พังลง หรือสิ่งที่เราไม่ได้ดั่งใจ จนหลายครั้งเราก็มักจะลืมไปนะครับว่า เรานั้นยังมีอีกหลายสิ่งให้ขอบคุณ และสิ่งเหล่านี้เองที่จะเยียวยาหัวใจของเรา นักจิตวิทยาสมัยใหม่พิสูจน์แล้วนะครับว่า การรู้สึกขอบคุณนั้นจะช่วยลดความเครียด สร้างความสุขและเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับจิตใจ การขอบคุณนั้นมันไม่ใช่การแกล้งทำเป็นว่าไม่มีปัญหา แต่มันคือการยอมรับว่า ถึงแม้จะมีเรื่องร้าย แต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องดีอยู่เสมอ มันคือการหันไฟฉายจากมุมมืดไปส่องยังแสงสว่าง และแสงนั้นจะช่วยให้เรามีกำลังเดินต่อไป ขอบคุณลมหายใจที่ยังพาเรามาอยู่ตรงนี้ ขอบคุณคนที่ยังคอยอยู่เคียงข้าง ขอบคุณโอกาสใหม่ๆที่ยังรออยู่ในวันพรุ่งนี้ ถึงแม้จะเป็นสิ่งเล็กน้อย แต่เมื่อใจเรานับสิ่งเหล่านี้แล้ว ความหนักใจมันจะเบาลงทันที ลองทำง่ายๆในทุกเช้านะครับ เมื่อตื่นขึ้นมาลองเขียนสิ่งที่ขอบคุณสามอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆอย่างแสงแดดยามเช้า น้ำดื่มแก้วแรกของวัน หรือว่าอาจจะเป็นรอยยิ้มของคุณหน้ากระจก เพียงเท่านี้แหละครับ สมองก็จะถูกปรับโฟกัสไปที่พลังบวก แทนที่จะจมอยู่กับพลังลบ นี่คือปุ่ม Restart ที่ห้า การขอบคุณในสิ่งที่ยังมี เพราะเมื่อหัวใจเต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณ เราก็จะมองโลกต่างออกไป และไม่ว่าจะเจอสิ่งไม่ดีแค่ไหน เราก็ยังยืนหยัดอยู่ได้อย่างเข้มแข็งและสง่างาม ทุกคนต่างก็เคยเจอเรื่องไม่ดีใช่ไหมครับ บางครั้งมันมาจากเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิด บางครั้งมันมาจากความผิดพลาดของเราเอง และก็บ่อยครั้งมันเกิดจากความคิดแย่ๆในหัวของเราที่มันไม่ยอมหยุดทำร้ายใจเราเลย แต่ว่าชีวิตไม่เคยปิดประตูใส่คุณจริงๆหรอกครับ เพราะว่าคุณนั้นยังมีสิทธิ์ที่จะกดปุ่ม Restart เริ่มต้นใหม่ได้เสมอในทุกๆวัน สิ่งแรกนะครับ หยุดแล้วหายใจ เมื่อคุณสงบ ใจคุณจะใสเหมือนกับน้ำที่ตกตะกอน คุณจะมองเห็นสิ่งต่างๆชัดเจนขึ้น และก็ไม่ปล่อยให้อารมณ์มานำพาชีวิต จากนั้นการยอมรับความจริง นั่นก็คือการบอกกับตัวเองนะครับว่า สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นแล้ว และมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุด และคุณก็พร้อมที่จะก้าวเดินต่อไป ต่อมาครับ คือการมองหามุมดีในเรื่องร้าย เพราะว่าทุกปัญหานั้นเปรียบเสมือนกับครู และทุกความเจ็บปวดคือบทเรียน โคลนตมที่คุณเผชิญในวันนี้ อาจเป็นสิ่งที่ทำให้คุณผลิบานในวันพรุ่งนี้ แล้วอย่าหยุดแค่ความคิดนะครับ เพราะการกระทำเท่านั้นที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ แม้เพียงก้าวเล็กๆ แต่ก้าวนั้นจะเปลี่ยนความสิ้นหวังเป็นความหวัง และก็เปลี่ยนเส้นทางชีวิตให้เปิดกว้างมากขึ้น และสุดท้าย อย่าลืมขอบคุณในสิ่งที่คุณยังมี แม้จะอยู่ในวันที่มืดมนที่สุด คุณยังมีลมหายใจ คุณยังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ การขอบคุณไม่ได้เปลี่ยนเหตุการณ์ แต่มันเปลี่ยนหัวใจจากความมืดมนให้กลายมาเป็นแสงสว่าง นี่แหละครับ คือ ห้า ปุ่ม Restart ในชีวิต สงบ ยอมรับ มองบวก ลงมือทำแล้วก็ขอบคุณ เมื่อคุณกดปุ่มเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าเรื่องราวจะร้ายแค่ไหน คุณก็จะสามารถเปลี่ยนมันเป็นพลัง ซึ่งทำให้คุณลุกขึ้นมาใหม่ได้อย่างสง่างาม และจำไว้นะครับ ในทุกการล้มนั้นมันไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือโอกาสให้คุณเริ่มต้นอีกครั้ง มันจะทำให้คุณแข็งแรงกว่าเดิม สวยงามกว่าเดิม และก็เต็มไปด้วยพลังมากกว่าเดิม คุณมีพลังที่จะสงบใจทุกครั้งที่เจอเรื่องร้าย คุณยอมรับความจริงได้โดยไม่ปล่อยให้มันมาทำร้ายคุณ คุณมองหามุมดีจากทุกความเจ็บปวด คุณเปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นการกระทำที่มีความหมาย และคุณรู้จักขอบคุณสิ่งดีๆที่ยังคงอยู่กับคุณเสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณกดปุ่ม Restart ชีวิตของคุณได้ทุกวัน และทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นใหม่ คุณจะกลับมาเข้มแข็งกว่าเดิม